ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดินทั้งหมดนะครับ ครุฑแดงนะครับใบในใบโฉนดประมาณ เจ็ดไร่นะครับ แต่ที่ดินจริงๆแปดไร่สองงานนะครับ เจ้าของได้จะออกรางวัดค่ายตามที่ดินนะครับ ตามที่ดินจริงนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ท้ายแปลงนะครับ ในเนื้อที่ของที่ดิน ท้ายแปลงนะครับ อยู่ทิศเหนือมีบ่อสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ ลึก นะครับ ลึกแน่นอนนะครับ ความลึกของที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ท้ายแปลงที่ดิน เป็นบ่อร่วงขนาดใหญ่นะครับ ลักษณะแบบนี้เลย นะครับ ที่ดินนะครับแปดไร่ไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท โฉนดครุฑแดงนะครับ ออกรางวัดให้ใหม่ นะครับค่ายตาม ที่ดินจริงนะครับ ในใบโฉนดประมาณแปดไร่นะครับ แต่เจ้าของค่าย ออกรางวัดให้ใหม่ ที่ดินก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณแปดไร่สองงานนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ตรงฝั่ง สระของแปลงที่ดินนะครับยี่สิบไร่แปลงนี้นะครับ น้ำเยอะมากเลย เหมาะกับการเกษตร ดึงน้ำวิทย์ทำไร่ทำนา เดี๋ยวผมจะไปในที่ดินนะครับ ที่ดินของเรา อยู่ในเขตอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรี ด้านนี้เป็นคัน นะครับ คัน บ่อขนาดใหญ่นะครับยี่สิบไร่ เป็นคันบ่อทางสาธารณะนะครับ ที่ดินของเราแปลงนี้เลย ที่ทำอ้อยนะครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำ อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำนะครับ ยี่สิบไร่อ่าบ่อยี่สิบไร่ แต่ที่ดินของเราที่ค่าย ใบโฉนด ในใบโฉนดนะครับ มีประมาณแค่เจ็ดไร่ พื้นที่จริง แปดไร่สองงานนะครับ พื้นที่จริงแปดไร่สองงาน เจ้าของได้รอนตัง ได้ทำการค่ายนะครับ ไร่ละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ราคาในพร้อมการหักโอน ทุนท่านใดสนใจอยู่ในงบนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมพอดีเลย ทิศนี้คือถนนสาธารณะนะครับ ทิศตะวันตก และทิศใต้จะมีไฟฟ้าประปานะครับ ทิศใต้ ทิศตะวันออกนะครับสิบสองไร่ได้จัดการค่ายไปแล้วนะครับ ตอนนี้นายทุนก็ได้ซื้อไปแล้วนะครับ แปลงตรงค่ะ ติดกับแปลงเนี้ย แปลงดงอ้อยนะครับ อยู่ในเขตอำเภอละฟันจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่ดินนะครับ เพื่อนบ้านก็จะเป็นปลูกลักษณะ เป็น ถั่วลิสงนะครับ เขาก็จะมีบ่อ กักเก็บน้ำ ตอนนี้อยู่ในทิศตะวันตกของแปลงที่ดินนะครับ แปด ไร่สองงานเนี่ยเห็นไหม นี่ทิศตะวันตกของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเราคือคือแปลงนี้ เนี่ยลักษณะแบบนี้เลยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมเจ้าของออกรางวัดให้ใหม่นะครับ ด้านหน้าแปลงนะครับด้านหน้าแปลงอยู่ทิศใต้มีไฟฟ้าประปา ทิศตะวันออกก็จะเป็นติดอีกแปลงหนึ่งที่เข้าได้ซื้อไว้สิบสองไร่นะครับสิบสองไร่ ขายไปแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยทำปลูกป่าโคกน้องนา เนี่ยเห็นไหม นี่ทิศตะวันตกของแปลงที่ดินนะครับ ถนนสาธารณะมีทั้งหมด สามด้านนะครับอีกด้านทิศเหนือก็จะเป็น ติด ทางทิศเหนือจะติด บ่อใหญ่ยี่สิบไร่ ซึ่งซึ่งดึงน้ำทำเกษตรได้เลยนะครับ จะมาปลูกบ้านทำปลูกป่าโคกน้องนายินดีเลยนะครับแปลงนี้ราคาไม่แรงนะครับราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทอยู่ในตำบล หนองสโนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี แปลงด้านข้างนะครับเขาก็จะปลูกกล้วย เป็น ผลไม้นะครับในส่วนของเขาเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย นี่คือทิศด้านตะวันตกนะครับ เข้าไปที่ดิน สวยมากเลยนะฮะ ไม่แพงนะครับราคานี้ไม่แพงเลย เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ นี่แปลงที่ดินของเรา ด้านหน้าก็จะมีไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหม ทิศใต้ของแปลงที่ดินนะครับจะมีไฟฟ้า ลักษณะแบบนี้เลย ตรงนี้นะครับตรงนี้ เขาก็ซื้อกันไว้แล้วนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับเนี่ย ทางสาธารณะมีสามด้านนะครับโอเคนะครับ